ไม่เอา <laughs> ไม่ เหี้ยเกินไอ้สัตว์ ไม่ว่ากับกูนี่แหละ
เออหมายถึงไปเที่ยวไงเอ้ยน่ารักเวอร์น้องสาว ทุกคนกดหัวใจให้โลควายกดหนึ่งค่ะมาเร็ว ส่งหัวใจให้
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
<laughs> ส่งหัวใจให้กับตันโลควายหน่อยเร็ว
ไอ้มึงตลกเหี้ยอะไร
ตลกที่อะไรน่ารักที่ถามคนดูดีๆเอ้ยไหนขอดูหน่อยดิส้มตำมา
กูนั่งกินส้มตำอยู่
ตันส่งของแก๊งแล้วยังวันนี้ฮะ
ก็หมดแล้ว
หนูเดือน
มึงเหี้ยอะไรใบเตยสัตว์
หนูเดือน เราคือคุณน้อง
อืมตลกอ่ะ
<laughs> เราไปหนุ่มไปโหไปพัทยาไม่บอกเลยไม่งี้ไม่รู้ไม่งั้นพี่ไปด้วยอ่ะ แค่นั้นแหละ
ปากตอแหลนะไอ้เหี้ยจากแล้วนองมึงคงมาหรอก
อะไรตอนนี้กูอยู่กรุงเทพไอ้ตัน
ก็ออกมาทำอะไรวะ
กูทำงานกูไม่ได้บอกใครแค่นั้นเอง
ทำงานอะไร
ไอ้ตันโอ้งอมไหวเฮียไม่แล้วทำไมมึงไปแล้วมึงไม่ชวนกู
มึงก็กูนึกว่ามึงอยู่ใต้นึกว่ามาไม่ได้
ไม่คือถ้าแค่พูดว่าไปพัทยากูก็ไปแล้วป้ากูก็อยากไปงานพลุเว้ย
มาดิพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งมาดิมาดิ
<laughs> ทำงานควาย
หืม
กูอยากดูพลุพัทยาน้อง
ดูทำไมวะมีอะไรวะ
มัน
กูไม่น่ามาเลย
อยากดูพลุพัทยามีอะไรให้น่าดูบ้างพลุพัทยา
แบตกูจะหมดแล้วถ้าแบตกูหมดก็คือถ้ากูหายไปก็คือแบตหมด
สงสารแบตมึงว่ะ มีหนุ่มหล่อๆบ้างป่ะพัทยาเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ มีไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> มีสักคนเลยเหรอตัน
มี
ใครใคร
แต่แบบ เอ้ยมึงอะไรล่ะ
แล้วสรุปกับมึงกับกัปตันนี่คือเป็นยังไงบ้างเอ้ย
เฮ้ยมึงกูกับใครนะ
<laughs> มึงกับติ่มซำเป็นไงบ้าง
ติ่มซำเฮียไม่ไปคุยไม่รู้ไปเจอกันเลยกูไม่เข้าเมืองมา3
เอาดี
วันแล้วมันคงคิดว่ากูตายห่าตายโหงไปแล้วด้วยมั้ง
<laughs> เขาคงมีคน
ตอนนี้ว่าอาจจะเตรียมบวชเตรียมหาคงมีเมียใหม่ไปละไอ้เหี้ย
เขาคงมีแฟนใหม่ไปแล้วเนาะบางทีอะเออ
คง รออะไรอ่ะ
เออก็มึงมันเป็นแค่คนคุยขำๆไงตา
มึงตลกเหรอ
แล้วมึงเห็นกูขำเปล่า
ก็ ก็ไม่ขำนะ
พรุ่งนี้เปิดกล้องคุยกันดีกว่าคนดูเยอะกว่ากูเล่นเกมอีกอะเนี่ยคนดู200แล้วเล่นเกมคนดู50-60เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดกล้องนั่งคุยกันโอเคปะ
ต้มตำอร่อยมาก
แล้วไก่ย่างวิเชียรอร่อยไหม ชอบปะ
มึงเป็นอะไรหรอกูถามแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
เอาจริงๆอะกูลง <laughs> กูลงมึงทุกเรือแหละน่ารักดีมันดูแบบเป็นผู้หญิงแบบว่า
มึงเป็นอะไรอ่ะ
มีความรัก
มันดูควายดีแค่นั้นแหละกูโดนเทหมดเลย
<laughs> โดนเททุกเรือทุกลำเลยเหรอ
อืม อืม
ถามหน่อยได้ป่ะไอทุกวันเนี้ยเล่นเกมนี่แยกแยะ ICOC บ้างไหมเป็นในการที่เราแบบเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีอะ
โอ้400
เต็ม TikTok อีกกู
แยกทำเหี้ยอะไรล่ะ
กูบอกเลยช็อตนี้เต็ม TikTok อีก
โอ้400 เห็นนั่นไหม
ทุกคนอย่าลืม
เห็นนั่นไหม
เห็นอะไรเห็นใครอะ
ลองถามคนดูว่าเอาไว้ทำอะไรแล้วนั่นน่ะคือของไอเมอรี่แค่นั้นแหละ
วิปปิ้งครีมเหรอ มันกินอะไรมันตอนเนี้ย
อ๋อมาทำเค้ก
อ๋อโอเค OC จบจบอ๋อ ขนาดข้าวยังโดนบิดเลยเหรอตัน
อืมจบจบไป
ขนาดข้าวยังโดนบิด
เออนั่นแหละมัน ชีวิตกูไม่มีอะไรดีดังนั้นข้าวกูก็
งี้เราเปิดโอกาสให้แฟนคลับเข้ามาพูดคุยกับเราดีฝ่ามาตันเอาปะ เข้าดิสเข้าดิสแฟนคลับมีใครอยู่ในดิสเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
เอา
ดิสของซีรินอะ
เออถามแฟนคลับไหมอยากพูดคุยกับเราไหม
เอางี้เอางี้เอางี้เข้ามาแล้วก็ ให้ถามคำถามได้คนละคำถามมา Q&A
เครียดเลยอย่าถามคำถามที่แบบว่า
ถ้าไม่กล้าพูดอะพิมพ์ในห้องอันนี้ก็ได้ครับห้องคุยอะแล้วก็ถามคำถามก็ได้เดี๋ยวซีรินอ่านคำถามเนี่ย เอาเนี่ย
เผ็ดอ่ะ
แล้วมึงจะเข้าหน้า ช่องกูทำไม ตันส่งของหมดแล้วเหรอ
อือหือ ก็เข้ามาอ่านเม้นต์ไงเผื่อมีคนถาม
เออเดี๋ยวกูอ่านให้พิมพ์มาในห้องเนี่ยพูดคุยกันได้ครับแต่เดี๋ยวซีรินถามกับตันให้
ส่งส่งไปแล้ว
ถามซีรินก็ได้โอ้ยอยากเปิดกล้องมางานแต่สภาพคือไม่ไหวละ
โอ้โหกูก็สภาพเฮียนะถ้าเกิดกูไม่ใช่ต้องติ๊กตอกก็คือเฮียนะเพิ่งกลับมาจากงานปุ๊
ค่อยๆแล้วกันเนาะ ดมแก๊สมันเมาคืออะไรวะตัน
ไม่ได้ดมว่าเขาก็เอามาทำเค้กเมื่อกี้กับเมอรี่สองคน
คิดถึง คิดถึงเรือแม่ค้าขายข้าวกับลูกค้าขี้มึนลูกค้าโง่
ฮะ
เอ้าใครเป็นลูกค้าวะ อ๋อมึงเป็นแม่ค้าใช่ปะ
ใช่กูก็ขายวิเชียรไงกูก็โดนปิด
อ๋อไอ้ยากูเข้าใจผิดโอ้ยสวัสดีครับ พัทยาสูงร้อยแปด
สวัสดีค่ะ
สูง187คืออะไรวะตัน มึงเป็นไร
ไม่รู้ภรรยาอะไรสูง187ครับผมมันไม่มีหรอกนะ
สูงร้อยพัทยาสูง187ไม่เกินใจงานผูคืออะไรวะไอ้ตัน
<laughs> ไอ้คนรู้กูรู้มาก
มึง ไอ้ตันมึงไปชาร์จแบตดีกูจะนั่งคุยกับมึงเนี่ยเดี๋ยวเปิดคลิปดูกันดีฝ่า
ไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ไม่เอา
โอ้ทำไมไม่ใช้ AirPods อ่ะ
ไม่เอาแป๊บเดียวคือจะ ไม่ได้เอามา
ทำไมไม่ใช้ AirPods อืม
ไม่ได้เอามากูรีบมากูมาตั้งแต่ตี 5
อืมงอม
แต่รถติด
โอ้ เอางี้เรามานั่ง react ดีฝ่าตัน
รีแอคเหรอการต้องเลิกเปิดกล้องนะไม่งั้นดูไม่ได้
ก็ใช่ไงเดี๋ยวดู react อะไรดีอะ คือ
อืม
เรานั่ง react ตัวเองกันก็ยังไงยังไงอยู่อะมีเพลงอะไรออกใหม่หรือมีแบบมีอะไรออกใหม่ให้เราสองคนดูไหมทุกคน
ไม่มีอ่ะ
เอางี้ไม่เอางี้แหละพี่จะเปิดให้ดูน้องน้องดูจอพี่อยู่ป้ากับตัน
ดูอยู่
มันดูในไหนอะ
เดี๋ยวกูดูในดีซี มึงก็แชร์ในดีซีสิ
เออกูก็จะแชร์ใน DC ให้มึงนี่ไงโอ๊ยเปิดขี้ตันโอ๊ย เดี๋ยวพี่จะเปิดให้น้องดูแล้วพี่จะถามน้องว่าใครหล่อสุดโอเคปะ
ก็เหมือนมึงเหงาอะไอ้เหี้ย
คือเดี๋ยวพี่จะเปิดไอ้นี่พี่จะเปิดแบบว่า
อ่ะ
OC อ่ะ OC ของแบบของ Star Town อะไรอย่างเงี้ยโอเคปะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาโหวตกันดีฝ่าว่าใครหล่อสุดโอเคปะ
โอเค
ไม่เราพิมพ์ OC โอ้โหเหี้ยนี่หล่อสุด อันนี้เปล่าไอ้ตัน
อันนี้กูไอ้เหี้ย
<laughs> อือหือน้องน้อง
อืม ปึ้ง
มีคนมาบอกมาว่าบอกมาว่าติ่มซำหล่อมาก
เอาไว้รอหนุ่ม เออช่างเหอะให้เขาไปหาเมียสวยๆเหอะ
แต่ คนที่กูรู้จักตอนนี้เขาไปอยู่ XD ละที่ดาวเทา น้องฝรั่ง
คนไหน เฮ้ยคนนี้เขาเคยแบบว่ามากดไลค์ให้กูด้วยล่ะ
<laughs> สวย สองคนนี้คือใครในสตาร์ทาวน์ตันดูดีน่ารักอะ
<laughs> ใคร
น่ารักปะน่าดึงมาเข้าแก๊งเนาะไอ้ตันเนาะ
ใครวะ
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ใครวะ
บมบมบมบะบมบะบมบม
น่ารักอยู่
เฮ
ให้คุณ
้
น่ารัก
มันไม่ได้ป้าคุณ
อันนี้ใครวะตัน
เราเล่นแค่ในเกมครับ เราแยกแยะ
ไม่รู้ใครอะ
IC คือ OC OC
อยากดูแบบมันไม่มีสเปคกูเลยอ่ะตันเดี๋ยวกูหาสเปคกูแป๊บนึง
สวยวะ โอ้ยนี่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 
แน่ใจนะว่าแยกแยะได้
แน่ใจครับ
ไหนอันนี้เหรอ
มันเคยมาติดบอสกู
ลุงหม่ำไรลักษณ์สภามาเบลเอาดี ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยกูนึกว่าเรื่องจริงไอ้ตัน แล้วคนเนี้ยตัน
สุภามาเบลคือใคร
ก็คือสภามาเบล คนให้คะแนนคนนี้หน่อยดิเต็ม10ให้เท่าไหร่
200เดี๋ยวโดนด่า
เฮ้ยเหี้ยตันเหี้ยดิ
แน่ใจนะว่าแยกแยะได้
แน่ใจครับ IC คือ OC OC คือ OC ครับ
คนนี้คือใครแมรี่ แมรี่ไหนอ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่มึงคิดว่ากูเป็นสสเหรอกูจะรู้จักทุกคนเนี่ย
อุ้ยอันนี้น่าดูไอ้ตันอันนี้น่าดูอันนี้น่าดูใครวะอันนึงเป็นผู้ชายแล้ว
นะ
โอ้ย เออ
อืม
ตอนแรกกูไม่เห็นไงกูเห็นเป็นผู้ชาย เฮ้
อืม
กดไลค์กดไลค์กดไลค์เบาๆกดไลค์เบาๆแล้วเป็นไงคนนี้ คนนี้ถือว่าผ่านไหมถ้าในสตาร์ทาวคือผ่านไหม
เรายังไม่เห็นนะ